ตัวละครจนชิบหายในโลกอนิเมะเป็นตัวละครยากจนข้นแค้นที่ผมเนี่ยชอบเหลือเกินเป็นพระเอกด้วยเป็นพระเอกสุดจนในโลกอนิเมะครับผมตัวแรกเลยครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่มีบ้านอยู่ตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ
อ่า อืม เฮ้ย โอ้น่าสงสาร
เป็นอนิเมะที่ผมเนี่ยชอบมาตั้งนานแล้วแต่ว่าน่าเสียดายมากที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอนิเมะต่อเป็นเทพที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่าเทพยาจกท่านเทพยาโตะนั่นเองชื่อของเขาเขาถูกขนานนามว่าเป็นเทพยาจกเนื่องจากเขาเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งศาลเจ้าคือแบบปกติแล้วเทพเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีศาลเจ้าอยู่ต้องมีที่สิงสถิตแล้วเขาเนี่ยต้องแบบทำภารกิจต่างๆเหมือนเป็น
อืมอืม อืม เออ อ่า
quest เพื่อที่จะเอาเงินเก็บตังค์เพื่อซื้อศาลเจ้าต้องเรียกว่าจนมากๆแต่ความจริงเนี่ยเขาเนี่ยไม่ใช่เทพยาจกจริงๆเขาเนี่ยเป็นเทพแบบความโกลาหลครับผมแล้วก็เก่งมากๆในอดีตซึ่งก็เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากเรื่องนึงแล้วพระเอกอย่างยาโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบมี
อ่า
character ที่ผมชอบมากๆตัวละครตัวต่อไปครับก็คือแอสตาต้องบอกว่ามันจนมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งพ่อแม่ด้วยซ้ำแต่ว่าถูกรับเลี้ยงโดยโบสถ์โบสถ์หนึ่งในชุมชนฮาร์ดอ่ะแล้วไม่พอไอ้โบสถ์ที่อยู่อ่ะก็คืออยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแล้นแค้นซะด้วย
อืม อ่า เออ บวชเสือกจนอีก
เออแล้วแบบเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากด้วยความที่เด็กมันเยอะนะก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้เป็นอัศวินเวทมนต์สุดท้ายแอสตาเนี่ยก็ไปสอบเป็นอัศวินเวทมนต์จนได้ก็เอาเงินส่งมาเลี้ยงที่บ้านเนี่ยเยอะพอสมควรเลยซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยก็ยังเป็นยาจกต่อไปทั้งๆที่ก็มีเงินเดือน
เหรอ เออ เออ
<laughs> เพราะว่าส่งกลับมาที่บ้านหมดเลย
เออ
เออแล้วแต่แบบว่าเขาก็ยังติดแบบนิสัยแบบความแบบสบายๆง่ายๆเนาะอย่างแบบยังชอบแบบมันเผาเหมือนเดิมยังชอบซิสเตอร์ลิลลี่เหมือนเดิมเอออันนี้ไม่เกี่ยว
เออ เป็นเป็นคนติดดินแล้วก็ประหยัดมัธยัสถ์
เออ มากันที่คนต่อไปกันดีกว่าครับผมคนต่อไปนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอนิเมะที่ดังอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผมอืม
โอ้ อ๋อเด็กเอาถ่านของเราเอง
ใช่ก็ต้องบอกว่าเหมือนไอคนเมื่อกี้เลยมันไม่ได้จนในพื้นที่ที่แบบอยู่ในเมืองด้วยมันจนในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลทุรกันดารซะด้วยชีวิตมันก็เลยต้องลำบากนิดนึงเพราะว่าอาชีพของเขาเนี่ยคือการเผาถ่านแล้วทันจิโร่ฮะถึงเขาจะเป็นเด็กที่อยู่ห่างไกลทุรกันดารเนี่ยเขาก็ยังเป็นเด็กที่ขยันเลี้ยงดูทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยได้จากไปนานแล้วเขาก็ได้ทำการแบบว่าไปขายถั่วเอ้ย
อืม เออ ขายถ่าน
ขายถ่านทุกวัน
โอ้โหมาขายเป็นอบังเลย
เออด้วยการแบบว่าเอาถ่านลงมาจากภูเขาที่เขาอยู่อ่ะแล้วก็ลงมาขายเป็นประจำเลยซึ่งไอตอนที่เขาลงมาขายในอนิเมะที่เราได้เห็นเนี่ยหลังจากครั้งนั้นเนี่ยเขาก็ได้สูญเสียครอบครัวไปจากการขายถ่านซึ่งถ้าชีวิตมันไม่ลำบากขนาดเนี้ยเรื่องนี้อาจจะจบไปนานแล้วก็คือตายกันหมด
อืม อืม <laughs>
เออ
ไม่ก็ถ้าเกิดว่าบ้านบ้านเขาไม่ใช่บ้านขายถ่านตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ต้องมาอยู่บนเขาแต่แรกไง
ใช่ใช่ก็ก็ไม่ต้องไปอยู่แบบพื้นที่ที่มันเสี่ยงๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ลำบากอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นพระเอกที่จนชิบหายเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาอยู่หน่วยล่าอสูรเนาะก็อาจจะมีเงินพอสมควรแหละแต่ก็ยังไม่เคยเห็นเขาได้ใช้เงินแบบว่าปรนเปรอตัวเองเลยแล้วก็อาจจะได้ค่าสินสอดจากเซนิสึอีกด้วย
ใช่ ไม่ไม่กูว่ามันไม่เอาอะ ไม่อย่ายุ่งน้องกู
ตัวละครตัวต่อไปครับผมต้องบอกว่าอีคนอื่นที่เล่ามาเนี่ยว่าหนักและอีคนนี้แม่งหนักสุดเลยเขาเนี่ยก็คือไอ้หัวเลื่อยหรือว่าเดนจินั่นเอง
อะไร ต่อไป
<laughs> แน่นอนว่าไม่ต้องสาธยายมากกับไอ้ความจนของไอ้ตัวละครนี้เพราะว่าแม้แต่บ้านเนี่ยเขาก็ยังไปอยู่เหมือนแบบเป็นกระท่อมเลยอ่ะซึ่งบางวันเนี่ยฮะเขาไม่มีแม้แต่เงินที่จะไปซื้อขนมปังกินอะลำบากชิบหายต้องมากินขอบขนมปังที่คนอื่นเนี่ยเขาทิ้งแล้วก็แบบเก็บเศษขยะกินนู่นนั่นนี่กินสาเหตุความจนของเดนจิเนี่ยมาจากการที่เขาเนี่ยติดหนี้อย่างมหาศาลที่ได้รับสืบทอดมาจากพ่อของเขานั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องทำงานหาเงินไปใช้หนี้ตรงนั้นแล้วคนที่มาเก็บเงินกับเดนจิเนี่ยก็คือไอ้พวกมาเฟียหน้าเลือดครับผมมันก็เลยทำให้เดนจิเนี่ยในการทำงานแต่ละทีเนี่ยถึงมันจะได้เงินเยอะก็เถอะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอที่จะจ่ายเงินดอกเบี้ยแต่ละทีของไอ้พวกนี้ก็เลยทำให้ไม่มีอันจะกินสุดๆแล้วเขาเนี่ยยังต้องทำการขายอวัยวะกล่องดวงใจที่สำคัญไปหลายชิ้นก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะลำบากที่สุดและน่าจะจนชิบหายแล้วพระเอกของตัวนี้ในเรื่องเชนซอแมนนั่นเองมากันที่คนสุดท้ายครับผมเป็นคนที่ผมเก็บไว้เพราะว่าผมชอบเขาที่สุดเขาคนนั้นก็คือพระเอกที่มาจากเรื่องกินทามะนั่นเอง้
โอ
ซากาตะกินโทกินั่นเองครับผมเขาเป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่ครับผมเขาเป็นคนจ้นที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีความสุขมากกว่าใครๆเพื่อนเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยมันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะเก็บตังค์เนี่ยไปซื้อศาลเจ้าไม่ได้แบบมีความฝันว่าจะเป็นราชาเวทมนต์ไม่ได้มีความฝันว่าจะเอาชีวิตน้องเนี่ยกลับคืนมาไม่ได้มีความฝันว่าจะได้ปั๊มปั๊มกับผู้หญิงเหมือนคนอื่นเขาแค่อยากใช้ชีวิตวันๆไอ้ตะลุงที่เมาเหล้าไปวันๆ
โอเค โอ เออ
<laughs> ซึ่งต้องบอกว่ากินโทกิเนี่ยเขาทำงานเป็นสารพัดรับจ้างเนาะซึ่งแบบว่าเงินติดตัวเขาเนี่ยตอนแรกมันไม่มีเลยต่อให้แบบเขาทำงานแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงกับเหล้ากับปาจิงโกะกับนมสตรอเบอรี่จนหมดมันจะทำให้เขาเนี่ยแทบจะไม่มีเงินเหลือสักบาทเลยก็ประมาณนี้ฮะห้าคนสำหรับตัวละครพระเอกในโลกอนิเมะที่สุดแสนจะจนจนแต่ละคนนี้ก็คือหล่อมากเลยนะทั้งหล่อทั้งจนอ่าก็
โอ้ อืม อืม เออเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าผันตัวไปเป็นนายแบบในป่านนี้รวยแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าแต่ละคนนี่คืออะไรขายถ่านบ้างล่ะเอ
<laughs> เออ
อเป็นเด็กกำพร้าบ้างล่ะเออ่
ใช
เออไปทำอาชีพสารพัดรับจ้างบ้างล่ะ